สวัสดีครับ <laughs> พี่น้อง
ไปแล้วสุดหล่อ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์นะครับ มื้อนี้มาแวะ
ไปเลยจ้ะ
มาแวะ อั่น บ้านพระเอกวัฒน์ ศิวดลนะครับ มาแวะเล่นนาเพิ่น
ไปได้จ้ะข้างนอก
เพิ่นก็เลยพามาชม อันนี้พี่น้องมาเบิ่งอันนี้
สุดหล่อจะขี่ควาย
โอ้ย สุดหล่อสุดหล่อนี่อันนี้แม่นสุดหล่อบ่นี่
แมน
เขาน้องเขาชื่อว่าสุดหล่อนะครับ สุดหล่อเป็นไผพี่น้องมาเบิ่งกันว่าสุดหล่อคือไผนะจ๊ะเอ๋
ตาได้บ่
โอนเลยเมษา
นี่ อันนี้คือสุดหล่อนะครับไซละเมษา
นี่เมษาอะไรแต่ตอนนั้นเอาลงคลิปแล้วตอน
เมษาพฤษภาบ่เอาเสือคืออยู่กับอันควายได้บัดนี้
เอาตะกรุดเอา
<laughs> ใส่เสือลายเสือควายคือบ่ซนเอาแน่เนาะนี่เนาะ
รอเบิ่งหางงามคือหยัง
สุดหล่อเอาอย่ามาทางดังปืดๆ <laughs> ยานนะ
อย่างก็แม่นั่นจังให้
ให้บ่พ่อ
ตัวแม่มัน
อันนี้แม่เขาใส่แม่ห่วงลูก อันนี้ อันนี้สุดหล่อนะครับรอบ่พี่น้องรอบ่ตะกี้เลี้ยงไว้เด้บ่แม่นเจ้าข้อยถามพี่แหม
ได้ปีแปดเดือน
เอาคือคือกันแท้
เอา
<laughs> เอามันจับได้บ่นี่วัดนี่
จับได้รูปหัวมันเนี่ย
ได้
บ่บ่แม่นเจ้าของแหมบ่กล้าจับเลยเนาะ
รูปโลดรูปหัวมัน
จับได้ก็เก้าลูกหัวมันน่ะ
เอารูปเบิ่งเอากาบ่
ว่าเป็นหยัง
กล้านั่นมันบ่ให้ลูบ
นั่นดิจะรูปตรงๆตัวเนาะไปอ้อมอยู่
บ่ อุ๊ยบ่กล้าเดี๋ยวอันมันอันนี้แล้วมันตึงนะ
ควายมันคุ้นคือหยังนี้
หาวแล้วล่าสุด แม่นมันก็ก็ตื่นผู้อื่นแหล้วเนาะเราบ่เคยมาเรายังอยู่ซื่อก็ย่างพรวดๆมาจับโลดมันก็บ่คุ้นแล้ว
ไปเดินไปอีกนิดนึงหยุดพอ
อยู่นี่ล่ะ
สีตัว
สี่ตัว นี่อันนี้เป็นหม้องหม้องเล่นน้ำตินี่
มองเล่นหน้า
สาโนดาษ
สาโนดา
พระเอกป๊าดอัน อันนี้คักกะด้อพี่น้องพระเอกวัด มีแต่ตัวอ้วนพู้นน่ะ
อันนั้นตัวแม่มัน
อันนี้แม่ทางดังเสร็จแล้วนะครับ เริ่มโหดร้ายแล้ว เริ่ม เพราะว่าสงสัยห่วงลูกหรือเปล่านี่
อีนางนั่นคือบอกว่าเมษา
ห่วง คุณ
เมษาโหดบ่เมษาน่ะ
เมษาว่าไปหยัง
เมษาบ่โหด
เนี่ยอันนี้ทางดังใส่แล้วนี่ย้านแล้ว
ลบลบลบ
<laughs> ตะกี้เลี้ยงอยู่เดะอยู่ตะกี้ก็เลี้ยงอยู่
ไปเอาไป
น้อยๆนี่ข้อยที่แรกข้อยเห็นอันน้อยๆแล่นอยู่ข้อยนึกว่าแม่นของเจ้า
บ่
เอาเอาเอาหยัง
อ่าน้องสาวสุดหล่อ
อันนี้น้องสาว น้องสาวผู้นี้บ่พ่อ
แม่น
แม่น
น้องสาวเพิ่นอั่นแล่นเล่นทางในพู้น
ว่ายขาไปหยังคือบาดหนูก็คือหยัง
เอาเอา
ขาคือบาดวะคือหยังวะ
อันนี้แม่มันบ่นี่
นั่นล่ะถามแม่ลูก
อ่ะอันอาสาแม่ลูกผู้นั้นเด้ซั้นผู้นี้มาใหม่บ่พ่อ
คนนี้เราว่าท่านเรายังโสดอยู่นั่น
โอ้ผู้นั้นโสดพี่น้องผู้ใดผู้ใดอยากจับจอง <laughs> ผู้นั้นโสดเด้อ อันนี้ชื่อหยังมีชื่อบ่นี่ ผู้ชายนี่
สุดหล่อ
นี่มาสุดหล่อเนาะ
โอ้สุดหล่อ
อันนั้นน้องเมษา
สุดหล่อน้องสาวชื่อเมษา
แม่เพิ่นชื่อใบเฟิร์น
ป๊าดน้องเฟิร์นยี่สิบแปด
น้องเฟิร์นนี่เหรอ
<laughs>
นี่ใบเฟิร์นพี่น้อง
จาก
ใบเฟิร์นอาสยาม
จากคุ้มทิพย์ มาที่พี่เจ้า
แม่ป๊าดชื่อแม่มาชื่อแม่มาเด็กกว่าหมู่แท้
โดยน้องเฟิร์น
แม่ชื่อใบเฟิร์น ลูกชายกกชื่ออั่นสุดหล่อลูกสาวหล้าชื่อเมษา ครอบครัวใบเฟิร์นนะครับนี่ พู้นเด้ชื่อหยังซั้นพู้น
นี่นั่นนางนั้นยังบ่ทันเอิ่นชื่อ
บ่ทันได้มีชื่อบ่อันนี้นางหยังซั้นนี่
นางเสือดาว
<laughs> คือเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย เจ้าของฟาร์มนะครับศิวดลฟาร์มนะครับ
มีส่ำนี้ล่ะ
แม่บ่มันมันต้องบ่คุ้นข้อยแน่นอนเลยเพราะว่าบ่เคยเห็นแล้วก็มันก็สิเป็นแบบว่าย้านแหน่จักหน่อยล่ะ
ขามันไปถึกหยังวะ
เยี่ยมชมอันนี้ของธุรกิจของพระเอกวัดนะครับมื้อนี้
ไปถึกเสือก
มาแวะเล่นนั่นแสดงว่าจ้องข้อยนี่อั่นอาฆาตแค้นแล้วตอนนี้มามาบุกมาบุก
แม่น จักหน่อยเดี๋ยวสิเปิดหัวเอาทางแลนไปส้ม
มาบุกอันนี้ มาบุกเพิ่น
เฮ็ดให้ช่องไผช่องมันเลย
โอ้ บ่ต้องถมอีกเดะถมมาอีกต่อไปอีกเดะมันสิมีไปอีกช่องไผช่องมัน
ต่ออีก ตัวหนึ่ง
อันนี้หม้องอีกแม่นบ่นี่
นี่ตัวหนึ่ง
บ่เพราะว่ามันมีหม้องอันนี้ไว้ถ้ายามยามฝนเนาะยามอันนั้นออกไปบ่ได้ก็มี มีแบบซุ้มอาหารบุฟเฟต์นะครับนี่บุฟเฟต์บุฟเฟต์ฟางอัดสำหรับ
บุฟเฟ่
สำหรับครอบครัวน้องใบเฟิร์น
เฟิร์นยี่สิบแปด
ครอบครัวคุณแม่ใบเฟิร์นนะครับเบิ่งพี่น้องเบิ่งท้องใครเรื่องอยู่ มันก็ดีอะเนาะเอาเฮ็ดคอกอยู่ข้างสาเนาะยามนั้นก็เปิดคอกก็บุ้มบั้มลงพู้นโลด
ตะกี้เอาไว้บ้านเนี่ยโบ
กำลังมีน้องอีกใบเฟิร์น
เอาใบเฟิร์นมีน้องอีกบ่พ่อ
แม่น
ป๊าดลูกกกก็อยู่ลูกหลาลูกกลางมันมีลูกลูกหลาในท้องพี่น้อง ลูกหลาใบเฟิร์นอยู่ในอยู่ในท้อง
ลูกชายเพิ่นขายไปตัวหนึ่งแล้ว
อืม อันผู้นั้นบ่ทันท้องบ่พ่อผู้สุดท้ายพู้นผู้
กำลังท้อง
ผู้อยู่อ๋อเอ้า อันคือว่าโสดว่าหั้นคือท้อง
เอาสูตรบ่มีบ่มีคู่เนาะ
โสดแบบใด โอ้บ่ บ่มีโสดแบบท้องติ
สูตรแบบไม่มีคู่
ท้องไม่มีพ่อ
<laughs> ท้องบ่มีพ่อ ป๊าด ต้องรับผิดชอบเด้อนี่ท้องบ่มีพ่อนี่
ตอนแรกว่าเซียน
อันนี้แม่นหยังซั้นนี่
อิหยังซั่น
หน้าดำๆนี่ อันนี้แม่นหยัง อันนี้แม่นหยังนี่ เอาคือบ่สนใจแล้ว
บ่สนใจหรอกไปเล่นน้ำมาติ
ได้ยินข่าวว่าหายไปมื้อหนึ่งบ่
หายมื้อหนึ่ง กินบ่ได้นอนบ่หลับ
เอาอันนี้ครอบครัวไสอีกนี่แม่นแม่นประเภทเดียวกันบ่คือพุ่น <laughs> คือหน้าดำกว่าหมู่
สาวขอบฟ้า
หน้าเข้าฟ้าแล้ว โอ้ยเนาะ ครอบอันขุนแผนขุนแผนหน้าเข้าฟ้า แผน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  แผน <laughs> หน้าเข้าฟ้าแล้วมื้อหนึ่ง
เบิ่งหน้าเขาแหน่
มื้อหนึ่งเสีย มื้อหนึ่งเสีย อันนี้อันนี้แม่นเบิดบ่ทางนี้
แม่นเบิด ว่าสินี่ล่ะว่าสิเฮ็ดคอกเป็ดอยู่นี่ล่ะก็ย้านหมาย้าน
น้ำมาก็สิบ่ท่วมนี่ติ พระเอกวัดวางแผนธุรกิจแล้วล่าสุดสิเอาเป็ดมาลงพะนะ มันอยู่ไกลเรือนเนาะคือว่าหั้นล่ะเนาะสั่วสิออกมาฮอด
แต่ว่าพ่อมานอนซุมื้อ
แม่นอยู่แต่ว่าอั่น สั่วสิเข้ามาได้
<laughs> ไกลซะเหลือเกิน
หญ้าคือกันล่ะกำลังอั่นขุดสระแล้ว
เบิ่งอั่น เอ เราปลูกต้นไม้เราก็ใส่ใบอั่น ใบอั่น ใบหยังก่อนนี่แหม ใบซำสาแหม
อยู่
จามจุรีนี่แหม
ต้นฉำฉาติ
ก็เลยว่าสิเอาเบี้ยต้นซำสานำปลูก
มันเป็นร่มเร็ว
เป็นร่มเร็วแล้วก็ใบเป็นปุ๋ย
มันใหญ่แล้วพี่น้องต้นฉำฉา อันนี้ต้นฉำฉา อันนี้ต้นยูคาเด้อนี่
อืม อั่น เป็นร่มเร็วแล้วก็ใบเป็นปุ๋ยก็เลยว่าจะไปอั่นปลูกคันแทละต้นคันแทละต้นให้มันแบบ เป็นใบโขลงเป็นปุ๋ยแหม ก็สิเลิศอยู่เดะเนาะ
ใบอันนี้บ่ ใบฉำฉาติ
เพราะว่าเวลาเรา
มันบ่เป็นบ่ แต่ว่าต้นยูคานี่เป็นอั่น เป็นมลพิษต่อที่ดิน
มันทำมันทำ
เลี้ยงปลาก็บ่อยู่เดะจั่งซั้น
บ่ มันเฮ็ดให้ดินเค็ม
มากินปลานาพระเอกวัดพี่น้องมื้อนี้ก็เลยมาเบิ่งครอบครัวอั่นน้องใบเฟิร์น สุดหล่อใบเฟิร์นแล้วก็ อั่นเมษาแต่ว่าผู้สุดท้ายน่ะเอ้า คือไปอยู่นำอั่นบ่คือไปอยู่นำผู้อื่นอา
อ้าว เพิ่นติดลูกบ่นั่นดอก
<laughs> บ่กล้าย่างไปย้าน
โอ๊ย ก็อยู่ในคอกปานนั้นเนาะ เพิ่นติดอั่นแม่เลี้ยง แม่เลี้ยงเดี่ยว
เอ้ยบ่ต้องดมดอกบ่เฮ็ดหยังดอก
อันแต่กี้อั่น เอารำมาสู่กินเดะนี่โบ้
หือ
ขน
อ่ะ
แลง
บ่ย้านดอกบ่เฮ็ดหยังดอก
มันหายตัวลูกแม่น
มื้อนี้ร้ายอยู่เบิ่งสงสัยโหดร้ายแล้ว
ผิดจิตมันหาย
ถูกกิน
แต่เป็นสาวหมู่ยางกายมันไล่ส้น
อุ๊ยแต่กี้แฮ่งเลี้ยงแล้วแล่นตำกันเป็นควายชนกันเป็นตาย้านแรงเดะ เอาจนเหยียบจนทั้งเหยียบทั้งตำทั้งเขาหักพู้นแต่กี้
ตื่นเลยมึง
คอมันตันคักเนาะ เนาะ
ตัวผู้เนาะ
เนาะ
ตัวขายไปยังข้ออย่างหนาก็นี่
ตัวผู้น่ะมันสิคอใหญ่กว่าตัวแม่แม่นบ่
ขี่ได้เลยมันขี่ไหม
ไอ้วัดขี่ให้เบิ่งแหน่
แต่กี้อั่น <laughs> บ่ได้ขี่ แต่กี้ควายบักเถิกใหญ่ แต่กี้ขี่เล่น
โอ๊ยตัวตัวผู้น่ะคอ
ก็ขี่ในคอก
คอมันสิใหญ่กว่าตัวแม่เด้อ
ขึ้นข้อเขาเอิ้นคุ้ยสามขาลากข้อใหญ่ข้อใหญ่ก็หัว
คันเบิ่งน่ะ อืม
ยังหนูสุดตื่นหยังสนะหึ
เมษา เมษาย้านหยังคือแล่นวนหมู่แท้
คิดคิดอีโบล่ะ
<laughs> ผิดกลิ่น แสดงว่าบ่อันนี้ โอ้ ไปของเสือกแม่นั้นแล้ว มันคันแม่นมันมันชนกันบ่พ่อตัวนี้กับตัวนี้กับตัวนั้น
ครับปะทะกันสู้เศร้า เขาก็สู้ตัวนั้นบ่ได้ปะทะกันซื่อๆหยอกกัน
อุ๊ยตัว ตัวนี้บักใหญ่หนึ่งเนาะ
เมษาพฤษภามิถุนากรกฎา
ลูกสิใหญ่กว่าแม่ล่ะพี่น้องคราวเดียว ตัวผู้มันใหญ่ไว
สาวนี่ก็ขวบปีพอดีแม่นบ่พ่อ
อืม
เมษา
จักหน่อยก็
ครบปี
พอมาออกมาปีแรกโควิด
ครบปีเมษาพอดี
จักหน่อยก็อันนี้ได้แล้วเนาะ
ทำคลิปเก่า
สมได้แล้วก็มานอีกแล้วแพร่ออกไปเรื่อย
ที่นั่นเสื่องหลอดบักขุมทรัพย์ตัวพอมัน
อืม
ตอนนี้เสื่องพอพันบันกับขวง
อะไร ทางดังมาแล้วอย่ามาตำข้อยติ มันดมแล้ว
เดี๋ยวตะเวนอ่อนลงมาเนี่ยจะมันก็ดินมาปอกปอก
ซนบ่นี่วัด
บ่
ตัวนี้แหม
อืม
อ้าวอยากดมดม
อย่ากัดเด้อ
มันบ่กัดมันดมมันดมกลิ่นนี่
อืม
เอ้าคือดมเป็นตาย้านแท้
กินใหม่ๆ
เอ้าดมแล้วก็แล้ว
ดมบ่ไปยังกล้วยแม่น่ะมันดมมันซื้อ คือมันผิดกินเอามือลูบข้างมันแล้วก็แล้วลูบใต้ข้างมันน่ะนะ กล้วยมันลึงแล้วคือเฮาบายข้างมัน
ตัวนี้แต่อยู่นี่ก็บ่ค่อยอั่นมาบายปานใดเดะมีแต่
โอ๊ย
เบิ่งซื่อๆ
เบิ่งซื่อซื่อนี่มันจะดื้อเจ้าของบ่ได้มันว่าเป็นเสือพี่น้อง
แม่สาวๆโอ๊ย
มันเข้าขาเฮาไปยืนสวนเอากลางไอ้หน้าก็ได้
ว่าเป็นเสือ อันเจ้าของก็ได้ หัวจิงไคตัวนี้เนาะ บรรยากาศดีมากนะครับนาพระเอกวัดพี่น้อง พู้น อันนี้เป็นหนองสาเพิ่น
น้องมีสองน้อง น้องนี่กับน้องตึก
พู้น หนองอันหนังพู้นมีกุ้งว่าติ
แม่น
บ่ได้พาไปเบิ่งซ้ำ
ไปบ่ซั้น
ย่างไปบ่
แต่มันจับบ่ได้
เออคันลงบ่ได้ก็บ่ไปดอกบ่ไปดอกพี่น้องเบิ่งแต่เบิ่งแต่ฟาร์มเพิ่นนี่ล่ะ มาเยี่ยมชมน้องสามน้องนี่ล่ะ
ถามน้องใบเฟิร์นยี่สิบแปด
น้องเฟิร์นยี่สิบแปด
นี่คุ้มเห็นบ่คุ้มมหาเทวีเจ้า
อย่าว่าคุ้มเถาะคอก
มันก็ต่อเติมอันสังกะสีออกไปนี่กับไปพุ่น
อืม ตะเว็นสิตกดินแล้วพู้นน่ะ เรียบร้อยพี่น้องนะครับ โอ้ สังกะสี เข้าใกล้บ่ได้เพราะว่าน้องใบเฟิร์นเพิ่นหวง หวงคุ้มเพิ่น ใบเฟิร์นหวงใบ
คุ้มพระมหาเทวีเจ้า
ใบเฟิร์นหวงคุ้ม กินเฟืองแล้ว แซ่บบ่ทางนั้น ไอ้วัดซิมเบิ่งดูหั้น มันแซ่บบ่
อิหยัง โอ๊ย
<laughs>
บ่แม่นนกยูงเดะ
นกยูงสิกินเฟือง
<laughs>
เอามาซิมเบิ่ง เราคือหน้าเราคือเป็นตาย้านแท้บ่ได้นั่นโดน สภาพนะน้องนะ
สภาพละน้องนะ
ผู้หนึ่งเสือผู้หนึ่งหยังบุนี่
ปวด
หน้าแหล่ใส่กันบัดนี้ บ่ได้รำแล้วหน้าแหล่เอนๆใส่กัน เออ เราคือเป็นหน้าจั่งซี้
เออเป็นนำกล้องเป็นนำกล้อง
แม่นบ่
อืมเชื่อโลด ไปลำลาพี่น้อง
ร่ำลาแล้วพี่น้องนะครับพบพ้อเออๆๆเทิงมดเทิงแมงย่างไปนี่มันสิซนอีกบ่งัวเด้อ
บ่ต้องหยัง
มาเยี่ยมชม อั่น คุ้ม ขี่บ่ได้แม่ ขี่บ่ได้เพิ่น เพิ่นโหด เมษาโหด อ้วน ใบเฟิร์นโหดโพดขี่บ่ได้ ทั่งดังใส่แล้วนะครับ <laughs>
ย่างกายกับทางแดงปืดๆเนี่ย
ทั่งดังวืดปืดใส่แล้ว เมษาโหดหลาย เมษาโหดทั่งดังใส่แล้ว อันนี้บ่ได้ <laughs>
เทศใส่กระสอบเนี่ยตาไปคู่ขวัญในวัด
กินข้าวเรียบร้อย ไปนำกัน
กัน
ป๊าด มาเด้อกินข้าวนาบ่ทันได้แล้วอยู่บ่แม่
ลง
บุฟเฟต์บุฟเฟต์ปลามื้อนี้
มีแต่ปลาอย่างเดียวเนาะล่ะ
กินปลาเยอะๆจะได้ฉลาด
แห้งละน้อยบุ
ขอปลาอย่างเดียว
ได้กินพอแห้งแล้วเนาะ
อันใดก่อนแม่ แม่น
ว่าสิเอาเอาเคียงมาต้มบ่ต้มมันล่ะ
มันต้องที่ข้าน
บ่ล่ะอิ่มแล้วแต่นี้ก็ได้กินอั่นตำบักหุ่งห้าครกแล้วมื้อนี้
เอาไปเลี้ยงบ่
อิหยังล่ะ แม่นหยัง
ลูกหนู
โอ้ มันตายแล้วบ่นี่
เอาโอ่งออก
บ่ อีแม่กินงอกมัน
เอาติ
มันอยู่ใน
นอนระแงงอยู่มันสุกแล้วติ
หนูน้อย
หนูหน่อย
อยู่ใกล้ไฟปานนี้ว่ามันสุกแล้วบ่
ตะกี้ถ้าเป็นเด็กหน่อย พอจี้สู้กินเด้บ่
ขี้หนูนี่บ่แม่
จี้หนูนี่แซ่บเด้มันอัศจรรย์
ที่โจ
อุ๊ย
โอ้ย
เออ
ไปให้ตะกี้สมัยจำได้อยู่
ไอ้ร้องอะวัดพ่อหนูซิ่ง
น้อยส่ำนี้บ่พ่อกินเลยติ
แม่นจี้เลยหมายถึงว่าผู้เฒ่าสมัย
บอกกี
เหยียบ
ตะกี้
โอ
ไม่
หัว้แม่มี่น่ะอ้าปากขึ้นทิมปั๊บลงกิน
เฮ้ย
เฮ้ย
เลยลึบเลย
เป่าเถอะ
หนูหน่อยอัน
ซ้ำแม่แตนให้บอกกับแม่แตนกินขี้เกียจ
สมัยตะกี้เนาะพูดถึงสมัยตะกี้ กี
ก็สิบ่คือจี้นกกระทาอิหยังนี่ติ
เออ มันแบบว่ามันมัน
เออ
คล้ายๆเนาะ
มัน
ส่วนมาก
มันมัน
แถวเอื้อนนั่น
มันมันเนาะ
เขาหาซ้ำนี่ล่ะมันจะมัน
ปลาเลี้ยงพี่น้อง
จอย
ปลาไอ้วัดเลี้ยง อั่น หนอง หนองสาตึกขึ้นมากินแบบ
สดสดหวานหวานๆ
สดสดเลยสดแรง เนื้อ เนื้อหวานแรงนะครับ
ตัวใหญ่ๆกินไปแล้วบ่ได้ทายตัวเบิ่ง
หิวแรงตัวใหม่ใหม่กินไปเบิดแล้วมากินข้าวนาไอ้วัด แล้วก็เหลือแต่ตัวน้อยปิ้งให้เบิ่งนี่แหละพี่น้อง ให้ อั่น ให้เจ้าของนาร่ำลาก่อนบัดนี้
ขอบคุณพระเอกโบที่มาเยี่ยมชมนะครับ เพิ่นสิกลับบ้านเพิ่นก็เลยอัน
ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมที่มา อั่น
ที่มาเผาผลาญ
<laughs> ที่มาเผาปลา ทั้งเผาปลาทั้งเผาผลาญ บ่เผาดอกก็สิได้
เพิ่นสิเพิ่นสิกลับบ้านพี่น้องเพิ่นเลยโทรมาอั่นอยู่ไสพะนะทางผ่านเขาสิ
ยามใดสิได้ จักยามใดสิได้พ้อกัน
ก็เลยเออพอดีเรามาเผาป่าอยู่หน้าบ่ก็เลยเออเออเออมาก็มาบัดนี้
ครับ
ก็เลยได้มาพ้อกันนะครับพี่น้อง
เอาร่ำลาซะบัดนี้ร่ำลาแล้วร่ำลาแล้ว
พ้อกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณช่องอ่าโบวัชระลำเพลิน Official แล้วก็อ่าวัดศิวดลลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อ
ครับ
มื้อแลงมื้อแลงหรือมื้ออื่นบ่เนี่ยเดี๋ยวสิดึงพระเอกโบไปบ้านเดี๋ยวสิไปเที่ยวไสอาจสิพาไปไอ้เข็มมันมาน้ำหมู่บ่ได้เพราะว่าอยู่ไกลกว่าหมู่
ไปเที่ยวอยู่ติ เป็นตาย้านอยู่บ่ไปเที่ยว
เอาเพื่อได้ไปเนาะพาได้
เออเผื่อได้ไป
อาจจะแบบว่าแวบๆก่อนกลับไหว้พระธาตุนาดูนหรืออะไรเงี้ยเดี๋ยวอาจสิ
ไปเที่ยว เออโอเค โอเคจั่งว่ากัน
โน่นนี่นั่นได้อพี่น้องนะครับ
จั่ง จั่งคอยติดตามนะครับว่าสิเป็นจั่งใดพี่น้อง
แล้วค่อยติดตามคลิปใช่ครับ
ร่ำลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ครับ